สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีดูและลบประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆใน Google Chrome เพื่อคืนพื้นที่ให้กับมือถือนั่นเองนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Google Chrome หลังจากนั้นแตะที่เมนู 3 จุดด้านบนขวามือ แล้วมาแตะตรงนี้ฮะประวัติการเข้าชม และนี่ก็คือนะครับประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ต่างๆของผมนั่นเองนะครับ นะครับสำหรับนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมลืมเว็บไซต์ต่างๆที่เคยเข้าชมก็สามารถที่จะติ๊กเข้าไปดูใหม่ได้นะครับแล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ มันก็เข้าไปสู่เว็บไซต์ที่เราเคยเข้าไป นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเค back กลับ เข้าไปใหม่3จุด นะครับประวัติการเข้าชม ในกรณีที่คุณผู้ชมอยากจะลบนะครับก็เพียงแตะตรงกากบาทตรงนี้ฮะ ปึ๊บด้านหลังมันก็จะลบทีละอันทีละอันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะลบทีละคราวละมากๆก็แตะที่ตรงนี้ฮะ ล้างข้อมูลการท่องเว็บปึ๊บ นะครับแล้วก็เลือกช่วงเวลานะครับนะเดี๋ยวตรงนี้ลบไปก่อน ช่วงเวลานะครับให้มาแตะตรงนี้นี่ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะฮะปึ๊บ สามารถที่จะเลือกเป็นชั่วโมงที่แล้ว24ชั่วโมงที่แล้ว7วันที่แล้ว4สัปดาห์ที่แล้วหรือว่าลบทั้งหมดตั้งแต่ต้นนะครับผมขอเลือกเป็นตั้งแต่ต้นเนาะ แต่ทำการล้างทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับเรามาเลือกแต่ละหัวข้อนะครับดูหัวข้อแรกเลย นะครับประวัติการเข้าชมที่เรียกดูนะฮะล้างประวัติการเข้าชมรวมถึง สิ่งที่อยู่ในช่องค้นหาแล้วก็ติ๊กไป ปึ๊บ หัวข้อที่2คุกกี้และข้อมูลเว็บไซต์นำข้อมูลออกจากระบบของเว็บไซต์ส่วนใหญ่แต่คุณจะไม่ อะไรนะแต่คุณจะไม่ออกจากระบบบัญชี Google แล้วก็ติ๊กไป อันสุดท้าย รูปภาพและไฟล์ที่แคปไว้นะครับ เพิ่มพื้นที่ว่าง 7.1 เมก นะครับเว็บไซต์บางแห่งนะครับอาจโพสต์อะไรนะ อาจโหลดช้านะครับนะฮะ เราก็ติ๊กไปเลยนะครับนี่ก็คือการคืนพื้นที่ตรงนี้ 7.1 ซึ่งหลายท่านนะครับนะอาจจะเป็นมากกว่าผมก็ได้นะครับในส่วนนี้นะจะได้พื้นที่คืน 7.1 เนาะ โอเคหลังจากนั้นเราก็มาแตะตรงล้างข้อมูลด้านล่างเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วแตะคำว่าล้างครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับโล่งโจ้งคุณผู้ชมนี่ครับผมกากบาทออกไป ลบก่อนลบก่อน ปึ๊บ เรามาแตะตรงนี้ฮะช่องค้นหานะครับ ปุ๊บ จะเห็นว่าประวัติการค้นหาหายไปเลยฮะนะเลี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีการดูและลบ ในส่วนของการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ผ่าน Google Chrome นะครับเพื่อคืนพื้นที่ให้กับมือถือนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ